โทษ
โธ่ก็งานมันรุมซุ้มมีมากมายเต็มที
เจ้าเล่ห์
ต้องตรวจบัญชีงบดุลสิน ต้องตรวจบัญชีงบดุลค้างปีสิ้นเดือนเอ้ย ซ้ำต้องตรวจบัญชีงบดุลค้างปีบวกลบคูณหา
คูณห้า
คูณหา
เสียงออกสูงแม้เจอพอดีสวัสดีครับนี่จดหมาย
อ้าวแล้วมายังไงล่ะเนี่ย
เจ้านายใช้มาเชิญอาจเป็นอะไรหรือจึงไม่ไปทำงาน ตั้ง10 กว่าวันเสียงานเสียการเชิญชี้แจงไป
อ้อไม่ไปทำงานแท้
จับได้นะอ้อไม่ไปทำงานแม่จับได้จับได้อย่างนึงแล้วนะเนี่ย
ต้องติดผู้หญิงแน่จริงใช่ไหม ดูสิดูนี่ นั่นสีอะไร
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 ลิปสติกดวงใหญ่ใช่ไหม
คนดี
โถเธอจงฟัง
ไม่ฟัง
ไม่ฟังทุกอย่างและเห็น
ไม่ฟังทุกอย่างและเห็น
โอ้ใจเย็นๆสิ
ไม่เย็นแล้วล่ะคุณพี่
โอ้แม่ศรีสุดา
โอ้โหตอบมาหมายไว้
เฮ้ย
อยากตบคนดี
ขอทีขอทีนะครับเอาสิเป็นไร
ขอทีขอที
ของครู
แล้วหนูพูด
เอาสิเป็นไร
สิเป็นไรอยากตบคนดีขอตีสักทีอย่าหนี
ไหนทำให้ด้วยเอาสิเป็นไรอยากตบคนดี
ขอตีสัก
เยอะๆอีกที
เอ้าอยากตบคนดีขอตีสักทีอย่าหนีเลยคุณ
เอ้ย
โอเคมา สนุกจังเลย มา บิวเองนะ
ดวงชีวันโกรธเคืองฉันเรื่องอะไรจ๊ะ
มาทำไม ออกไปให้ไกลดีกว่า
ดีหวาน
อรไทยฉันมีผิดใดแล้วนะ
อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปดีไกลตัวฉัน
บอกเขาหน่อย
แม้งอนจริงๆพี่มาง้อหญิงจังน้อง
มีคนรอ ออกไปง้อเขาฉันนั้น
ดวงชีวีรักเธอไม่เคยแปรผัน
งอนเนี่ยงอน
คำรำพันทุกวันทุกวันจนฉันละอาย
ยาว
อย่าโกรธเลยเชิญหันหน้ามาฟัง
ไหนงอนสิ
ไม่มีปิดบังโปรดฟังฉันนะ
ดูสิดูนี่ ใครเขาให้มา ขอถามที่ว่าผ้านี้ของใคร
ตอนกลางวันหยุดงานฉันผ่านไปเห็นเข้า แล้วพอตอนเย็นก็เลยซื้อเอามาให้นะ
แม้ดีจริง เชิญเพื่อนที่เธอขอบใจ
ไม่ค่อยกินนะ
แต่ยังอะไรช้ำใจช้ำใจใครเห็น
ให้ได้ลองนะ
อ้าวเป็นอะไรเหตุใดร้องไห้ใครทำหรือ
บอกเขาหน่อยเนี่ย
จงฟังคำกอดเธอนี้ทำให้เศร้า
โธ่ โอ้สามเชยรักเธอไม่เคยให้เหงา
อกตรงสมเศร้าเพราะ เพราะเราก็ไปไม่งาม
รักรักรักพี่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
เลื่อนก็ได้ถ้าขึ้นไม่ไหว
อุ้ยพาพาพาอย่ามานั่งมาพาพร
แม้งามตามวัยถึงจะเก่าไปก็งาม
ลากยาวหน่อย บอกเขาอย่ามาลวนลาม
อย่ามาลามเพราะเธอคิดตามทำช้ำดวงใจ
เหตุใดยังเคืองฉันเรื่องอะไรกัน
ผู้ชายต้องนิ่งๆไว้
แม่ที่วันบอกฉันหน่อยได้ไหม
แสง
ดูสิดูนี่จดหมายผู้ใด
งอนงอนงอนอยู่
ฉันควรมาได้ใต้หมอนของคุณ
เออ
นี่ลายมือเธอ
เจ้าเล่ห์
ที่เธอคิดบอกกับฉันไงล่ะ
เออ
เขียนมานานวานโอ้ย10 ปีไม่เคยเครื่องคุณ
อุทาน
โอ้คงเป็นจริง
เออ
ลองลงโทษโปรดเครื่องคุณ โปรดจงการุณนะคุณนะคุณ
ตรงนี้ไม่เคยทันเลยอ่ะ
มันเพลินใช่ไหมฟังเขาแล้วมันเพลินใช่ป่ะ
ใช่
นึกดิ ครูบอกให้ลองเฮ้อ
เฮ้อสินเคาะไปที
เหมือนแบบเฮ้ยเราข้อสอบแล้วโอ้ยเขายังชั่วผ่านแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังวันว่า
พี่รักเจ้าก็รู้
เจ้าชู้มีสางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ้ยอย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
เอ่ยเสียจนเบื่อเอ่ยเสียจนเบื่อ
ฟังเรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเอ่ย
โอ้โห
ก็แบบสบาย
ไม่ต้องเล่นเยอะเลยครับ
ใช่ลูกตาก็ต้องเล่นนะ feeling ถ้าเรา feeling เราเล่นเล่นไปด้วย
ถ้าเล่นแล้วมันจะเสียงไป
มันจะน่ารักใช่ค่ะลูก เช่นเดียวกันกับของพลิงอะลูก
แต่หนูตอนแรกมาถึงล็อกเลยตอนแรก
พี่รักแต่แก้วตา
แต่ตาแม่ลูกตาตรงๆแก้วสวยแก้วตามันจะทำให้เน้นว่าคำว่าแก้วมันจะเพราะ
พี่รักแต่แก้วตา
อุ้ยอย่าหวานประจบ
พี่รักแต่แก้วพี่รักแต่แก้ว
พี่รักแต่แก้วตา
พี่รักแต่แก้วตา
คิดสูงไว้ทั้งรักทั้งแก้ว
พี่รักแต่แก้วตา พี่รักแต่แก้วพี่รักแต่แก้วพี่รักแต่แก้ว
พี่รักแต่แก้วตารักก็ยืดอีกหน่อยนึงได้นะคะ
พี่รักแต่แก้วตา
พี่รักแต่แก้วตาพี่รักแต่แก้วตา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ้ยดีแล้วค่ะ แต่ตาลูกตอนที่เราพูดคำว่ารักเราต้องรักด้วยนะพี่รักแต่แก้วตา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ้ยอย่าหวานประจบเลย
พี่
รัก
พี่รักจนสุดเฉลย
เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลัง
รักกันดังเก่านะเอ่ยเอาใหม่เลยจากต้น
ชอบร้องท่อน
พี่
พี่ พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนเศร้า
ขวัญยังเป็นอยู่หลังขอนิดนึงเถอะ
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อคราวที่แรมร้างไกล
ไม่เอาไปไหนแล้วลูก
อ๋อ
เมื่อคราว
ที่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ฉันพกแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
จะงองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครไปเชิญเหล่านาเขาช่างหายใจ
เขาช่างนำหน้าเลือดี
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ่อนแน่สิ
อย่ายั่วนะ
มียั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
นั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
แล้วไม่ต้องมา
แล้ว
เห็นไหมคุณบี
ไม่ต้องมา
แอะเดียวได้เลย
แล้วไม่ต้องมาครูบี
แล้วไม่
ถูกต้องเลยเมื่อกี้พี่กันสอนลูกเนี่ยสอนจนคอแหบเลยดูสิ
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้มีสางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอย่าหวานกระจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
เสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะ
Yes
ให้ร้อง
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้แต่ต้องดูเป็นเหมือนพ่อแง่แม่งอนอย่าเป็นแม่ลูกนะ
เออใช่ คือร้องต้องแบบต้อง
แบบว่า
ต้องโตกับพี่เขาให้ได้
จริงหรือ
แบบว่า
จริง
คาดคั้นคาดคั้น
สิ
แน่นะ
อ่อนแน่สิ
อย่ายั่วนะ
มีอยู่สิ
คนอวดดี
อันนี้นุ่มไป
คนอวด
คนอวดห้ามไม่ต้องไปอวดด้วยลูกคนอวดดีเออมา ตาย
รออัดอัดอัด
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
มีอยู่สิ
คนอวดดี
จะอวดดี
เห็นไหมมันต้องรับส่งงั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
เอ่ยเสียจนเบื่อฟังเรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะ
โอ้
คือมันต้องแบบรับส่ง
หวานมากเลยตอนนี้
รับส่งแบบพอมันไปปุ๊บมันไม่เคยร้องด้วยกันเลยนะ
ใช่เลย
ไม่เคยเห็นไหม
อย่างเงี้ยก็ร้องเลยอ่ะ
แต่ว่าเราจะมีการสื่อสารกัน
สื่อสารกันพอมองปุ๊บมันก็จะรู้แล้วเพราะแบบถ้าใช่แล้วพอจังหวะงั้นพี่ไปเขาก็จะ
เราจะรู้อ้าจังหวะ จะไป
ไปเห็นแล้วตาจะส่ง
ตาส่งเลยครูส่ง
ไม่ครูบีตอนจะไปแบบว่าจะไป
เห็นมันต้องอ่อนอ้อมแต่ของหนูแบบของหนูมันแบบยังกังวลกันน่ะ
แบบว่าโอ๊ยแบบไปแล้วอย่าไปนะ มันต้องแบบสวมวิญญาณเข้าไปเลย
ค่ะ
มันต้องส่งวิญญาณ
จริงๆ
ไหนเป็น
จริงเพลงนี้ชอบนะน่ารักจะตาย
ใช่เพลงนี้
เห็นไหมครับเพลงน่ารัก
หนูก็ชอบใช่
คนรู้จักหมดทุกคน
แล้วเพลงนี้มันเล่นได้เยอะ
หนูก็ว่าขึ้นดนตรีมาหนูคุ้นๆตอนแรกพอได้ยินพี่จะโอ
ถ้าถึงสามแอะนี่เปิดดาวเลย
้
เปิดหัวมาหนูก็ชอบแล้ว
อ่ะลองจริงเลยสู้ 1 2 3
วิญญาณครูการเอาวิญญาณครูบีไป
อ่ะเข้ามา
เอาวิญญาณครูบีค่ะ
อ่ะลูกเอาไปเลย
อ๋อต้องท่าครูบีเลยอ่ะแล้วจะเป็นแบบ
มา
แล้วมันจะง่าย
ผู้หญิงหวานแล้วแบบอันนี้ได้
one two three
พี่จาก เอาใหม่ครับ
พี
ถึงแล้ว
่
พี่จา
จะ
กจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อคราวที่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ฉันพบแต่แง่งอน
ใครใช่มาไหว้
จะง้อ
วอน
จะงองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ไม่
ใครไปเชิญเรา